หลวงพ่อองค์ดำคู่บ้าน ตำนานไม้มะค่า กลุ่มทอผ้าเป็นหนึ่ง น่าทึ่งดงผาลาด อุดมด้วยธรรมชาติ วัดป่าสิริพันธวงศ์ แดนดงเห็ดระโงก วัดป่าผู้กระแต บ้านดงบังหมู่ที่สอง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเจริญศิลป์ ห่างจากที่ว่าการอำเภอเจริญศิลป์ ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน จำนวนประชากร สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คน การประกอบอาชีพชาวบ้านส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก โดยหมู่บ้านมีพื้นที่ทั้งหมด ประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบแปด ไร่ แยกเป็น พื้นที่ทำนา หนึ่งพันห้าสิบ ไร่ ปลูกยางพารา หกร้อย ไร่ ปลูกอ้อย เจ็ดร้อย ไร่ ปลูกมันสำปะหลัง สองร้อย ไร่ และปลูกปาล์มประมาณ สี่สิบแปด ไร่ กลุ่มอาชีพและผลิตภัณฑ์ชุมชนประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มทอผ้า สอง กลุ่มจักสาน สาม กลุ่มทำข้าวต้มน้อย สี่ กลุ่มเย็บผ้า ห้า กลุ่มทำน้ำยาล้างจาน บ้านดงบังหมู่ที่สอง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ได้รับการประเมินผลและพิจารณาคัดเลือก ให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการน้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจในระดับหมู่บ้าน สามารถเป็นแบบอย่างในด้านต่างๆ ได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ ในการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน มีการบริหารจัดการเศรษฐกิจชุมชนให้เติบโตเป็นขั้นเป็นตอน มีการปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน หากเหลือจากการบริโภคก็นำไปแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านครัวเรือนใกล้เคียงตลอดจนนำไปจำหน่ายในหมู่บ้าน สร้างรายได้ให้กับครอบครัวชาวบ้านส่วนใหญ่มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสม ทำให้ตนเองและครอบครัวไม่เดือดร้อน ไม่ใช้จ่ายเกินตัวและไม่เป็นหนี้นอกระบบ ชุมชนมีระบบการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครัวเรือน โดยการส่งเสริมให้มีการออมเงินเป็นประจำและสม่ำเสมอ มีการจัดทำบัญชีรับจ่ายครัวเรือน ชุมชนมีแหล่งเงินทุนชุมชนหมุนเวียนที่มีการบริหารจัดการที่ดีมีความเข้มแข็งและมั่นคงจำนวนหลายกลุ่มดังนี้ หนึ่ง ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงบัง ได้รับการจัดสรรงบประมาณจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสมาชิกจำนวน ห้า กลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดงบัง สอง กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน สาม กองทุนหมู่บ้าน สี่ กองทุนหมู่บ้าน อพป ห้า กองทุนน้ำบวกใจ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนสามารถบริหารจัดการหนี้ของสมาชิกได้เป็นอย่างดี โดยมีครัวเรือนที่เป็นหนี้กองทุนต่างๆได้รับการบริหารจัดการหนี้จากเป็นหนี้หลายสัญญาให้เหลือหนี้สัญญาเดียวได้จำนวน สิบสี่ ครัวเรือนจากครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมจำนวน แปดสิบสาม ครัวเรือน นำไปสู่การลดภาระค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยครัวเรือนมีเงินเหลือให้เก็บออม สอง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดงบัง จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันมีสมาชิก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย มีเงินทุนหมุนเวียน สามล้านสี่แสนบาท มีสวัสดิการมีการปันผลให้แก่สมาชิกประจำทุกปี ทุกวันที่ ห้า ของเดือน เป็นวันส่งเงินสัจสะสม เป็นการส่งเสริมและสร้างวินัยในการออมรวมทั้งการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้แก่สมาชิก และเปิดรับสมาชิกใหม่ในช่วงเดือนมีนาคมของปี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดงบัง มีความเข้มแข็งสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีมีประสิทธิภาพ บริหารจัดการภายใต้คุณธรรม ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ สอง ความเสียสละ สาม ความรับผิดชอบ สี่ ความเห็นอกเห็นใจกัน ห้า ความไว้วางใจกัน สาม กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นการสนับสนุนเงินทุนให้ระดับหมู่บ้านเป็นผู้บริหารจัดการเงินทุน ให้หมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านตลอดไป โดยสนับสนุนเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนเป้าหมาย หมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น บาท มีครัวเรือนเป้าหมายจำนวน หกสิบห้า ราย มีเงินทุน สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สี่ กองทุนหมู่บ้าน มีสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน มีเงินทุน สองล้านสามแสนสามหมื่น บาท กองทุนมีกิจกรรมตามโครงการประชารัฐ คือโรงน้ำดื่มชุมชน บ้านดงบังจำหน่าย ให้กับสมาชิก และชาวบ้านทั่วไป ในราคาที่ถูกน้ำสะอาดปลอดภัย ห้า กองทุนหมู่บ้านอพปปัจจุบันมีสมาชิก สี่สิบ คน มีเงินทุนหมุนเวียน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท หก กองทุนน้ำบวกใจ ปัจจุบันมีสมาชิก หกสิบเก้า คน มีเงินทุนหมุนเวียน หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ในด้านการน้อมนำหลักการทรงงาน ศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และองค์ความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาปรับประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการกองทุน และพัฒนาชุมชนดังนี้ หนึ่ง เข้าใจเข้าถึงพัฒนา โดยผู้นำชุมชนร่วมกับชาวบ้านวิเคราะห์สภาพปัญหา และหาทางออกแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแหล่งทุนในชุมชน สอง ต้องระเบิดจากข้างใน โดยผู้นำชุมชนชาวบ้านและภาคีพัฒนา ส่งเสริมสนับสนุนสร้างความรู้ความเข้าใจในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนการพึ่งพาตนเอง โดยการมีส่วนร่วมคือร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผน ร่วมรับผิดชอบ และร่วมรับผลประโยชน์ สาม การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย สามสิบ ชนิด และเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคในครัวเรือน ตลอดจนการถนอมและแปรรูปอาหารให้เก็บรักษาได้นาน และมีมูลค่าเพิ่มขึ้น รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นระดับอำเภอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง กองทุนหมู่บ้านดีเด่น ระดับอำเภอปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง บ้านสวยเมืองสุขระดับอำเภอ
ชาวบ้านดงบัง ขอน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้